เคล็ดลับรวยด้วยปุ๋ยยา สวัสดีครับ ผมเฮียแปะรู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยานะครับ วันนี้ดำเนินธุรกิจด้านด้านนี้มาแล้วไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีนะครับ วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับให้ท่านนะครับ รวยด้วยปุ๋ยยานะครับ โดยท่านไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องลงทุนนะครับ ท่านไปที่กลุ่มไลน์เรามีกลุ่มไลน์ Open Chat นะครับ ท่านไปที่กลุ่มนั้นได้เลยนะครับ เราจะมีสินค้านะครับ สินค้านะครับแนะนำนะฮะ ให้ท่านเนี่ยนำสินค้าของเราเนี่ยไปโพสต์ เอาไปโพสต์เอาไปเสนอให้ญาติพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านได้เลยนะครับ เมื่อท่านสมมติว่าสินค้าของเรา หนึ่งร้อย บาทเนี่ยท่านก็ไปบวกเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วก็มีค่าส่งต่อกล่องเท่าไหร่นะครับ เมื่อท่านได้รับออเดอร์มาแล้วเนี่ยท่านก็มาติดต่อทางเรานะครับ ส่งค่าของ หนึ่งร้อย บาทมาให้ ส่งค่าส่งของมาให้นะครับ เราจะเป็นฝ่าย เราจะเป็นฝ่ายส่งของส่งสินค้านี้ไปให้กับลูกค้าของท่านนะครับ โดยท่านไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องลงทุนนะครับ ตัวนี้นะฮะโอกาสดีมาถึงท่านแล้วนะครับ วันนี้เรามาเผยเคล็ดลับให้แก่ท่านนะครับนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ สนใจทักมาได้นะครับ เรารับทุกหมู่บ้านนะครับ